โอเคครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับ อยู่กับผมพล MotoRival เช่นเคย ตอนนี้เราอยู่กันที่สนามช้าง International Circuit ครับ ผมไม่ได้กลับมาที่นี่นานมากเลยนะ ในปี สองพันยี่สิบสอง ตั้งแต่ต้นปีเลยครับ ตอนนี้ก็ได้กลับมาทดสอบรถอีกครั้งปลายปีนี้ฮะ โดยแน่นอนครับ รถที่ทุกคนเห็นอยู่นี้ก็คือตัว New Yamaha xmax ครับ ซึ่งมีชื่อว่า Connected ก็คือการเพิ่มระบบเชื่อมต่อของเขาเข้ามานั่นเองนะครับ แล้วก็มีการปรับรูปลักษณ์ fairing แบบใหม่หมดเลย เอาเป็นว่าเดี๋ยวในคลิปนี้ฮะ ผมจะขอพาพรีวิวรับชม detail รายละเอียดคันจริงกันก่อนครับว่ามันจะมีอะไรที่ปรับเปลี่ยนไปบ้างนะครับ แล้วก็มีอะไรที่น่าสนใจกันบ้างครับ เอาละครับ เริ่มกันที่รูปลักษณ์กันก่อนเลย xmax ใหม่ฮะ ก็จะมีเส้นสายที่โฉบเฉี่ยวขึ้นนะครับ ตั้งแต่ตัวนี้เลย ไฟหน้าของเขาจะเป็นเส้นตัว X ชัดเจนครับ และปรับไฟมาเป็นแบบ Full แอล อี ดี แล้วก็คือไฟเลี้ยวครับ ให้มาเป็นแบบ แอล อี ดี แล้ว ปกติเนี่ย ไฟเลี้ยวของมันจะอยู่ขนาบข้าง fairing ตรงนี้นะ แล้วเป็นแบบหลอดไส้ อันนี้ยกขึ้นมาที่ fairing หูช้างด้านบนครับ เป็น แอล อี ดี ดูสปอร์ตสวยงามมากยิ่งขึ้น ไม่เพียงเท่านั้นครับ เส้นสายด้านข้างถ้ามองจากมุมหน้านะครับ มันจะโฉบเฉี่ยวขึ้น มันจะมีมุมหักอย่างเงี้ยลงมา ถ้าเป็นตัวเก่าเนี่ยมันจะลงมาตรงๆแบบตันๆเลยครับ มิติตัวรถนะครับ มันจะมีความยาวสั้นลงครับ ก็คือมิติแนวยาวของมันเนี่ย body body ตัวนะครับจะสั้นลง ส่วนความกว้างเนี่ยจะกว้างขึ้นอีกนิดนึงครับ นอกจากนั้นเรื่องของน้ำหนักตัวจะหนักขึ้นอีก สอง กิโลกรัมขึ้นมาอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด กิโลกรัมด้วยกัน อันนี้ก็คือตัวเลขที่มีการเปลี่ยนแปลงครับ นอกจากนั้นอ่ะโดยรวมก็คือใกล้ๆเดิมนะ ทั้งระยะ ground clearance มุมเล็กระยะ trail ครับผม ต่างๆเนี่ยยังคงเหมือนเดิม จุดต่อมาครับ อย่างที่บอกนะว่า fairing ปรับใหม่หมด fairing บั้นท้ายเนี่ยมันจะดูมีเส้นสายที่แบบเรียกว่าสปอร์ตขึ้นนะ เป็นมุมหักลงไป ตัวเก่าอะตูดมันจะใหญ่ๆ ป้านๆ บานๆครับ แล้วก็โค้ง อันนี้คือมันจะคล้ายๆ NMAX ครับ โฉบเฉี่ยวขึ้นแล้วก็ปราดเปรียวขึ้นทำให้ท้ายเนี่ยมันดูสั้นลง ส่วนไฟท้ายครับ ดีไซน์คล้ายเดิมแต่ว่าจะเป็น Full แอล อี ดี คือไฟเลี้ยวเนี่ยครับ มันจะอยู่ในโคมเดียวแล้วนะ ตรงนี้
นะคะก็จะได้บรรยากาศของความเป็น
เสร็จ อันนี้เป็นสีใหม่นะที่
เป็นสนามระดับโลกนะคะ
เพิ่งเปิดตัวเพราะที่ EICMA เนี่ยผมไม่เห็นสีแดง gloss แบบนี้ อ่ะ อันนี้ก็จะเป็น
แล้วก็
สีใหม่ด้วยนะครับ
มีความเป็นสปอร์ตพรีเมียมสูงมากเลยนะคะก็อยากให้พี่ๆนะคะได้
และตรง แถบ นี่มันจะเป็นคาร์บอน ซึ่งตรงนี้ฮะ
สัมผัส
จะเป็นชุดแต่งนะครับในโปรโมชั่นหนึ่งหมื่นแปดพันบาท
กับรถออโต้ที่เป็นสปอร์ตพรีเมียมในสนามแข่งนะคะวันนี้
ที่เปิดตัว นี่ครับ ตรงเนี้ยมันก็จะเป็น fairing ครอบคาร์บอนนะครับ จุดต่อมาที่น่าสนใจก็คือ
ใส่หมวกกันน็อกรอได้เลยนะคะ
เบาะฮะ เบาะตรงนี้มันคือการยกรุ่น standard ที่เปิดที่ EICMA มาใส่นะครับผม ลักษณะของเบาะเขามันจะดูแบนลงแล้วก็
พี่พี่ท่านไหนที่รีวิวแล้วอยากได้น้องพิตตี้ไปยืนประกบในรถแจ้งได้เลยนะคะเดี๋ยวให้น้องพิตตี้ไป
ตรงนี้มันจะแคบลง เคลมว่า เหยียบลงได้เต็มเท้ามากกว่าเดิมความสูงเบาะจะเท่าเดิมคือเจ็ดเก้าห้ามิล แต่ว่ามันแคบลงครับ แล้วก็ดูแบบปัดปาดลงแบนลงทำให้ผู้ที่สรีระไม่สูงมากอย่างไซส์เอเชียเราเนี่ยจะสามารถเหยียบเต็มเท้าได้มั่นใจมากยิ่งขึ้นครับตรงนี้ แต่จากที่ผมลองดู texture มันนะ มันก็จะแข็งขึ้นคล้ายๆกับ ตัว Forza นะครับ อันนี้ก็ต้องเรียนตรงๆมันแข็งขึ้น เพราะว่า xmax ตัวเก่าข้อดีของเบาะคือมันจะแบบเป็นโฟมหนาๆเลย นั่งแล้วนุ่มสบาย อันนี้ก็คือเป็นจุดที่ต้องแลกกันฮะ แล้วก็ต่อมาก็คือตัวชุด มาตรวัดครับ มาตรวัดเนี่ยเขาให้ของตัว Top Tech Max มาเลยก็คือเป็น สอง จอด้านบนนะครับ จะบอกความเร็วเกณฑ์น้ำมันแล้วก็พวก Odo Trip แต่ด้านล่างเนี่ยมันจะบอกพวก Infotainment ทั้งหมดเลยครับ วัดรอบเนี่ยจะต้องมาดูที่ด้านล่างแล้วนะฮะ ก็จะเป็นลักษณะวิ่งในแนว ขวางแบบนี้ครับ อันนี้คือตัววัดรอบ
เดี๋ยวรอสักครู่นะคะ
แล้วก็มีการปรับรูปแบบการแสดงผลอื่นๆได้อีกมากมายนะครับ เพราะว่าตัวนี้ชื่อว่า Connected ก็สามารถเชื่อมกับตัวแอป Y Connect ได้ครับ แล้วก็จะแสดงผลต่างๆเนี่ย ทั้งในส่วนของ ตัวที่เป็นสภาพอากาศครับ การแจ้งเตือน พวกการเชื่อมต่อโทรศัพท์ ข้อความอื่นๆ แล้วก็นี่คือไฮไลท์ครับ Navigation จะใช้เชื่อมต่อกับแอป Garmin Street Course ซึ่งจะเปิดให้โหลดใน Play Store แล้วก็ iOS App Store ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ธันวาคมเป็นต้นไปนะครับ ถ้าเกิด search ดูก่อนวันที่หนึ่งธันวาคมเนี่ยจะยังไม่ขึ้นแอปนี้นะครับ ผมก็จะสามารถแสดงผลตัว Garmin Street Course ได้ตรงหน้าจอนี้เลย อันนี้ก็ดูพวกรายละเอียดของตัว Meter Display ครับ จะให้ปรับการแสดงผลในส่วนของ Tacho ก็คือวัดรอบ หรือจะเป็นแบบ Eco ฮะก็คือบอกอัตราสิ้นเปลืองอะไรพวกนี้นะครับ หรือว่าจะเป็น เดี๋ยวนะ Speed อ่ะแสดงผลแบบเรื่องของความเร็วแบบ Real Time ตรงเนี้ยก็ทำได้ด้วยเช่นเดียวกันครับ อันนี้ก็คือกลับมาในการ setting ตัว Odo กับ Trip นะครับ รถคันนี้ก็แน่นอนว่ารถใหม่เนาะเพิ่งวิ่งไป ยี่สิบ โลโดยประมาณ อ่ะประมาณนี้ รายละเอียดที่เหลือก็ต้องไปดูในการเชื่อมต่อตัวแอป Y Connect เป็นหลักครับ ซึ่งมันจะสามารถมีลูกเล่นแสดงผลเพิ่มเติมอีกมากมายนะ ทั้งเรื่องการเชื่อมต่อที่มันจะแสดงผลชื่อคนโทรเข้ามาเลยครับ แล้วก็แบบเล่นเพลงอะไรเงี้ยเราเล่นเพลงอะไร มันก็จะแบบขึ้นชื่อเพลงมาได้เลย ซึ่งอันเนี้ยมันจะเป็นข้อดี ของระบบ Connected ใน xmax ตัวใหม่นี้ครับผม นอกจากนั้นฮะรายละเอียดประกับเนี่ยมันก็ยังคล้ายๆเดิมนะ แต่ฝั่งซ้ายอ่ะก็จะเพิ่มชัดเจนครับ ปุ่มขึ้นลง Enter แล้วก็ปุ่ม Back ปุ่ม Home อะไรพวกนี้ ก้านเบรก Yamaha เคลมว่าปรับใหม่ให้มันยาวขึ้น แล้วก็ระยะกดตรงเนี้ยเหมือนจะสั้นลงนิดนึงทำให้เบรกได้
ท่านใดที่สนใจ
กระชับแล้วก็แบบ
การ
ไล่น้ำหนักได้ดีขึ้น อันนี้เดี๋ยวต้องไปพูดอีกทีในรีวิวนะครับว่าจริงไหมเพราะว่าตัวเบรกของเขาอ่ะเรียนตามตรงว่าผมเคยขี่ตัวเก่ามาก่อนเนาะก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่อ่ะพูดพูดเป็นประมาณนี้แล้วกันครับ นอกนั้นอ่ะตัวเครื่องยนต์ขุมกำลัง ระบบเบรกโช้คนี่ต้องเรียนตามตรงว่ามันเหมือนเดิมแทบทั้งหมดเลยนะ เพราะว่าเครื่องเขาเป็น Euro ห้า อยู่แล้ว หนึ่ง สูบ เอส โอ เอช ซี สี่ วาล์ว สองร้อยเก้าสิบสอง ซีซี ก็แรงพอตัวครับ และในประเทศไทยเนี่ยมีสูตร Modify เยอะแยะมากมายตรงนี้นะครับ เขาจึงไม่มีความจำเป็นที่จะต้องไปปรับเปลี่ยนเครื่องอะไรเพิ่มเติมครับผม ท่อไอเสียก็ทรงเดิมเลยเนาะ Swing Arm Frame อะไรก็เหมือนเดิม ระบบเบรกหน้าหลังเหมือนเดิมหมด โช้คอัพเหมือนเดิมหมดครับ หลักๆ คือการปรับเปลี่ยนในส่วนของ Fairing Option บนตัวมาตรวัด แล้วก็ปรับเบาะใหม่ เก๊ะยังมีสองฝั่งเหมือนเดิมนะครับ ฝั่งขวาคือกดเข้าไปได้เลย อ่ะ เดี๋ยวให้ดูตัวชุดกุญแจ keyless ของเขานิดนึงครับ กุญแจ keyless ของเขาเนี่ย ดูแล้วคล้ายๆเดิม แต่ผมรู้สึกว่ามันจะปรับรูปแบบให้มันเล็กกระทัดรัดขึ้นนะครับ เพราะว่าผมใช้ตัวเก่าอยู่ อันนี้ดูจะเล็กกระทัดรัดขึ้นหน่อยครับ ตัวชุดกุญแจ ด้านขวาเนาะ ก็อย่างที่บอกว่ากดได้เลยไม่มีล็อก แต่ฝั่งซ้ายครับ ต้อง on มา Open แล้วก็กดลิสต์ตรงนี้ถึงเอาง้างออกมาได้ฮะ แล้วก็พอจ่ายไฟอ่ะ มันยังเป็น สิบสอง โวลต์อยู่เหมือนเดิมนะครับ ยังไม่ได้ให้มาเป็นแบบ ยู เอส บี สำหรับตัว windshield ครับ คือมันจะใกล้เคียงเดิมนะ มีการ redesign ใหม่เล็กน้อย ความสูงอะไรพวกเนี้ย เท่าที่ถามทางเทคนิคมาก็คือใกล้เดิมครับ แล้วก็ยังต้องปรับด้วยมือและต้องขันน็อตอยู่เช่นเดิมครับ แต่ว่าทางทีม Yamaha บอกว่ามันจะป้องกันลมปะทะได้ดีขึ้นอีก นอกจากนั้นครับจะมีการเพิ่มในส่วนของตัวช่องระบายความร้อนตรงนี้เพิ่มเข้ามานะครับ ซึ่งทาง Yamaha ก็บอกว่ามันจะช่วยระบายความร้อนเครื่องยนต์ออกมาได้ดีขึ้นอีกนิดนึงครับ จุดตรงนี้ รวมไปถึงตัวกระจกมองข้างครับ คือก้านเนี่ยเขาได้มีการออกแบบใหม่ครับ ให้มันดูเรียกว่าสวยงามมากยิ่งขึ้นแล้วกันฮะ ตรงนี้ดูแล้วแอบคล้ายๆแบบน้องๆพวกรถบิ๊กไบค์ของเขาเลยครับ นอกจากนี้ครับตัวเบาะของเขาเนี่ยจะมีการเพิ่ม plate Yamaha เข้ามา ซึ่ง plate ตรงนี้ฮะ ถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยมันจะอยู่ในตัวของเบาะที่เป็นตัว Tech Max ก็คือเบาะตัวแต่งของตัวเก่านั่นแหละครับทำให้เบาะของตัวนี้ดูพรีเมียมมากยิ่งขึ้นครับ U-Box ครับ ต้องบอกว่าขนาดความจุเนี่ยใกล้ๆเดิมนะ แต่ถ้าสังเกตบริเวณตรงนี้ครับ มันจะมีมุมคอดเข้ามาเห็นไหมฮะ ซึ่งจุดนี้ครับมันเกิดขึ้นเพราะว่าตัว เบาะเขาครับเขาดีไซน์ fairing แล้วก็ตัวเบาะให้ช่วงที่แคบที่สุดเนี่ยมันดูปราดเปรียวขึ้นไปอีกนะครับทำให้มุมเนี่ยมันเว้าเข้ามา จึงบีบเรื่องของ U-box ในแนวแคบตรงนี้เข้ามาด้วยครับแต่โดยภาพรวมแล้วอ่ะความจุมันก็ยังถือว่าจุได้เยอะใกล้เคียงเดิมครับสามารถวางหมวกกันน็อกแบบ full face ลงไปได้สองใบด้วยกันครับ และตัวนี้ครับก็จะมีการใส่ชุดแต่ง Touring เพิ่มเติมเข้ามานะครับได้แก่นี่เลยครับ กล่องหลังขนาดใหญ่ซึ่งพอใส่กล่องหลังเนี่ยเขาเลยเปลี่ยนตัวนี้ด้วยครับมือจับกันตกหลังอ่ะ ให้เชื่อมกับตัวชุดแหลกหลัง และ อันนี้ครับก็มีการเปลี่ยนกะโหลกตรงกลางเพื่อเอาไว้สำหรับยึดจับกับตัวสมาร์ทโฟนได้ครับ และไม่เพียงเท่านั้นครับก็มีการใส่ตัวก้านเบรกแต่งใหม่ครับที่สามารถปรับระดับได้และก็มีตัว ตุ้มปลายแฮนด์แต่ง ก็ รายละเอียดพรีวิวตัว New Xmax Connected สองพันยี่สิบสาม ครับก็เป็นประมาณนี้แล้วสีอ่ะมันจะมีด้วยกันทั้งหมดห้าสีครับจะมีตามนี้เลยสีที่เห็นนะฮะสีแดงล้อดำแล้วก็จะเป็นลักษณะสีเทา ที่จะเป็นล้อทองครับผมแล้วคันนี้จะเป็น จริงๆมันออกเป็นเทาเขียวๆเนาะและเนี่ยมันจะเป็นสีเทาออกไปทางโทนขาวล้อดำครับ มันจะมีสีดำอีกครับสีดำที่เป็นล้อทอง ด้วยนะฮะอ่ะเดี๋ยวเดินไปดู ซึ่งไอตัวที่เป็นล้อทองเนี่ยเขาจะให้เพลทเป็นสีทองมาเลย สีน้ำเงินครับมาพร้อมกับ นี่โลโก้ xmax สีน้ำเงินแล้วก็ตัวล้ออลลอยก็ให้มาเป็นสีน้ำเงิน คือผมต้องบอกอย่างนี้ครับว่าตัว xmax เนี่ยเวอร์ชันไทยอ่ะเหมือนจะเป็นการเอาสองเวอร์ชันของยุโรปมาผสมกันนั่นก็คือเวอร์ชันที่เป็นตัว Standard แล้วก็ตัว Tech Max นะครับเพราะว่าออปชันตามที่ผมบอกไปเนาะมันมีการเอามา combine กันทั้งตัวหน้าจอเรื่องของสีรถอะไรต่างๆแต่ว่า จะไม่มีเพลท Tech Max นะครับออกไปแล้วก็เบาะเนี่ยมันจะเป็นเบาะของตัว Standard ให้มาฮะ โอเคแล้วก็เรื่องของราคาผมต้องชี้แจงนี้ก่อนว่าวันที่ผมทดสอบเนี่ยยังไม่มีการประกาศราคาใดๆแต่ว่าราคาจะ เปิดใน Motor Expo ซึ่งคลิปนี้ออนก็คือราคาประกาศแล้วผมจะทิ้งราคาไว้ที่ description ด้านล่างรวมไปถึงตัวปักหมุดคอมเมนต์ครับก็ดูราคากันตรงนั้นอีกทีหนึ่งและในคลิปนี้เดี๋ยวผมขอลาไปก่อนไว้พบกันในคลิปหน้าซึ่งจะพูดถึงภาพรวมการรีวิวใน track แห่งนี้ครับว่าจะเป็นยังไงบ้างยังไงฝากติดตามด้วยนะครับคลิปนี้ผมพลลาไปก่อนสวัสดีครับ